สวัสดีครับพี่น้อง มามื้อนี้ มากินข้าวกัน
มันก็เห็นเราไปหมดแล้ว
มา
เอาแล้วนะ
มาข้าวเหนียวฮ้อนๆมากินนำกันนะพี่น้องมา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  เอา
พอแล้ว
ไป
เออ อันนี้ก็ซัดเห็นเหมือนกัน
เอา มา กินข้าวแลงนำกันครับ
หางนี่แม่มานี่หางนี่
โอ้มื้อนี้คือเปลืองแท้
ใช่พ่อใหญ่เห็นชัดเต็มหมดเลย
ขวดที่สองล่ะ
อีหยัง
เช้าแลงเลยบ่
มันมีเจ้าขวดอยู่เนี่ย
โอ้หลาย
อีหยังหลาย
เป็นโกดังเลย
เมื่อสร้างว่า
มื้อนี้เป็น พ่อบ้านเต็มตัว
เป็นตัวเมียบ่อยู่
เฮ็ดทุกอย่าง นึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวตากเสื้อผ้ากวาดบ้านถูบ้านล้างถ้วยล้างจาน
อ้วนเสียงหมาลูก
เนื้อปลาเตรียมพร้อมมาก พี่น้อง เสียปลาต้มยำ
แม่ไว้ใส่ไข่ตุ๋นด้วยเหรอ
เออ ไปเรื่อย
ไว้ใส่ไข่ตุ๋น ตอนกินกาแฟรู้โรงงานอาราบัตจ่อ รู้สึกว่าง่วง บัดเลยเวลามาแล้ว หลับบ่ลงเลยตาแข็ง อมแห้ง พากันกินได้ยังไงบ้าง
อร่อยมาก นี่ก็อร่อย
น้ำปลาแดกมันดำเลย
อร่อยทุกอย่าง
เผ็ด บ่ซื่อ
ขนาดตำบ่เผ็ดเหรอเด้อเนี่ย
เขากินเผ็ดไม่ได้เลยทุกวันเนี้ย แต่ก่อนคือจาน กระเพาะบดี เจ้าก็กินได้ ทั้งที่ตัวเองก็กินยาค่ะ ยาธาตุ จ้าเอ๋ นอนบอกคะ
อ้อ
เดี๋ยวพ่อดูเดี๋ยวพ่อ
อืม
มันเมียวอยู่นะ
อร่อย
หอยเพชร เจ้าอร่อยแต่มันกระแสบแต่มันเผ็ด แต่มาหุ้งขาคนน่ะมึงนั้นไม่โดดพริก อยู่บ้านสวนบักพริกขายบ่
เครื่องมันเถิงมันสิแซ่บส้มตำ
แม่นอยู่บ้านนั่น พ่อแม่ปลูกเปิดสวนบักพริกขายอ่ะ มาโผล่มาสู้
แซ่บ
เคยมา ไม่ได้หาย ห้ามบ่นนะว่าเผ็ด
ไม่ อร่อย ไม่เผ็ดหรอกแค่นี้ มื้อเช้ากินกาแฟ กินกาแฟแป๊บหนึ่ง มาอุ่นกับข้าว กินกับอันนี้อ้าวกินได้
กินได้เสย
ตบท้ายด้วยขนมหวานอีกโอ้โห
มาจากนะ
เอาแม่ตู้เย็น
ไม่เหรอ
เบ่งเบ่ง
อืม
ข้อยกินกาแฟนั่นซื่อๆดอก
แฟนอะไร
นิ่มๆบอลเอาลงมา
โอ้ โอ้ โอ้ฮ้อนๆไม่ไหว
กินอย่างนี้อร่อย
เผ็ด ปกติกินยาแม่ข่อยหมดละโอ้เคยจะหอดวันที่15
อีก10มื้ออีก5มื้อเอง ก็ไปกินของยาย มันดีขึ้นป่ะ
มันมองเห็น มันอ่านหนังสือได้มันไม่ต้องหนีตา บักนนก็กิน บักหายิ่งกินยิ่งขาวทีนี้ เอาหอนท้อง แซ่บแต่เผ็ด กินฮ้อนๆก็เผ็ดแต่ว่ามันเข้ากันที่ไหน
ก็เข้ากัน
มันก็บันเทิงตัว
ไข่อยู่มันอยู่ในยา
ว่าจะเหือสะ เจ้าน่ะจะเหือสะ
ตากินอีกแน่มันเบิด
ก็กินอยู่นี่แหละ อันนั้นน่ะกินบ่หมดก็ไว้กินมื้ออื่นตัว สิกินหมดทีเดียวฮะ
แซ่บ ตอนแรกว่าสิลวก ให้เจ้ากินกับตำบักหุ่งกับน้ำจิ้มเนี่ย
เออ
มันบ่คือ
มันบ่น่ากิน
มันบ่เป็นตากิน อ่ะต้มนี่ละวะ
มันเปื่อยบ่
เปื่อย ลวกน้ำสองรอบ
ขนาดแช่เย็นนั่นน่ะ
โอ้ยมันเละ จำพ่อเขาบอกให้เลือกมื้อนั้น โอ้ก็ตักเอาแต่หมู่ไต่ๆให้บ่เอาข้างหน้าให้เว้ย
ดูในนี้เรื่องอีกป่ะ เล่นตัวแข่งขัน แต่ก็โอเคนะ
เอาแต่ มันก็โอเคอยู่แต่ซื้อเฮาซื้อหลายโพด
อาทิตย์หนึ่งอะนะ
พ่อกินข้าวก่อน ค่อยนอน หนากลมบล็อก
เดี๋ยวนี้กินข้าวเองไม่บ่นนะ
ข่อยเนี่ยป้อน มื้อเช้ากินเอง เหลือไว้ก้อนหนึ่งซ้ำนี่โปเมื่อนี่บ่กิน
นี่ตัวเองก็ปล่อยให้มันหิวจัดๆ
จนได้ปล่อยให้ไหลลงไปบ่ไปเนาะ
เดี๋ยวเลย
บอก ให้ข่อยแง้มประตูไว้ว่าข่อยปิดสนิท สามรอบนู่นนี่ข่อยนับเฉลี่ยตอนมันขึ้นลงแล้ว
นอนเลย เออ ตัวร้อนไหมเนี่ย อุ่นแล้วลูกนะน้องอุ่น
เบิ่งตามันน่ะ
นอนเลยเออนอนนอนพ่อกินข้าวอยู่
ทำไมหน้ากลมแท้ตอนเนี้ย
หน้ากับมึงกับพ่อมึงไม่ได้แตกต่าง
หน้ามันกลมบอกเหรอ
หน้าเหมือนกันกับพ่อเลย เอานอนแม่กู
แต่ก่อนหน้าตอด
หน้าน้อย
เดี๋ยวนี้หน้ากลมบอก
ๆทำป่วยแล้ว เท่ากับถ้วยน้ำซุปละอ้วน
อืม ซ้ำถ้วยน้ำซุป ใช่ไหมลูก
พ่ออย่ามาว่าหนูนะบูลลี่หนูอีกแล้ว
อยู่กับพ่อกับพ่อกับพากินจั่งซี้ล่ะลูก <laughs> มื้อเช้าเอาปลาหมึกให้สิเอาตัวสองข้อยว่าข้อยบ่ให้ข้อยว่า
มันไม่กินข้าว มันกินไม่เป็น
เฮ้ยให้กินแล้ว
เหรอทำไมมันยิบเบิ้ลเหรอ
กินหยังอีกกันออกมื้อละตัวเพราะมันเค็มข้อยว่าจั่งซี้
ตรงแซ่ให้มันนิ่มๆอ่ะ
ไม่
เหรอ
ตัวเดียวพอ
หางคิ้วคือขาวเลยนอนเออ เบิ่งเบิ่งเอาคอพิง
ให้รางวัลมื้อละตัว ให้หลายบ่ได้เดี๋ยวบ่กิน
ให้ดมหน่อย
มันบ่กินข้าว
เอานอนเออพิง
เจ้าแฮ่งเอาใจมันแฮ่งบ่กินข้าว
ที่เรานอนที่นอนหนู ที่นอนหนู
ข้อยจะบอกให้
เรื่องเขา <laughs> แม่อูซู
ยิ่งตามใจข้าวก็ไม่กินทีเนี้ย
ใครบอก
กินของเล่นหลาย
ใครบอกพ่อบอก
กินแต่ขนมข้าวบ่กิน
เพิ่นนอนพิง หูก็ฟังเลยแต่ทำท่าบ่รู้
รู้จักทุกอย่าง
เมื่อเจ้ามันอยากออกไปมันเอาหัวต่ำคอยต่ำแล้ว
กินให้เบิด
ต่ำแล้วต่ำอีกมั้ง
ขนาดข้อยปล่อยไว้หลังบ้านเนาะมื้อเช้า บ่ไปเนาะ
เออ
เปิดล็อกไว้อ้าวฮ้องกลับมา
เฮ้ยอย่าทำมาถึงไม่ไป
พ่อต้องตื่นน่ะ
อ๋อ
ไม่ยอมยังไงค่อยก็ต้องตื่นไม่ให้ค่อยนอนน่ะ
ก็เลยอยู่ยาก
พอแต่ตื่นปั๊บบ่มีหยังเกิดขึ้นบ่ฮ้องบ่แอ่วบ่หยังเซยเล่นกับข้อยเซย
ถ้าเป็นลมลงนอนอีกคือเจ้า ไม่ได้มัน
ก็เลยเฮ็ดกระถาง ข้อยล้ม มันควดออกเบิดแล้วนั่นน่ะ
พ่อเดินไปเหยียบแต่ใยบักเผา
ได้จั่งใดข้อยถูว่าซั้น
แล้วเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหมน่ะ
ข้อยเลยได้เอากะละมังเขียวมากันไว้ตอนข้อยไปเก็บหว่าง6 โมงแลงข้อยเอาขึ้นมาเอ้าหญ้ากูกลับมาเขียวได้จั่งใดวะ มันถูกแสงนี่หว่า
เออ ตัวเองต้องตากมัน
มันต้องเอาลงไปตากแบบนี้ซุมื้อตัวนี้
เป็นไปได้จะขึ้นหลังคากดน้ำอะ เห็นไหม มันจะอมแดดมากเลย
แมวตัวอื่นมากิน
เดี๋ยว
มันได้
ทุบไว้เสามันไม่มาหรอ
ถ้าเอาไว้น่ะแมวตัวอื่นมากินมันก็ไม่กินแล้ว
ลูกผู้ดีอย่างนั้น
ก็ข้อยก็วางไว้พื้นตั่วข้อยสิไปเขียนไว้เฮ็ดหยัง
ยังย่านหมาเหี่ย
ข้อยย้านแมวตัวอื่นมากิน
ก็ย่านหมาเหี่ยค่ะ
มันกลับมา
เออดีได้ละ
บ่อิ่มก็ไปตักมาอีก
พอแล้ว
ดี
ปกติตัวเองก็ ซื้อทุกอาทิตย์เนาะ
เราซื้อทุกอาทิตย์ตอนนั้นน่ะอาทิตย์ละ100อ่ะ
เลี้ยงมันไปเด้มันยังได้เล็มกินอยู่นั่นเนี่ยมันก็
เหมือนอาหารเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้ ตั้งแต่สั่งในแอปนี่จบเลย เดือนหนึ่งพอดีอ่ะ
มันว่าเจ้านินทามัน
นอนฟัง
หนาวไหมลูกโอ้ยหูลูกก็เย็นไปเนี่ยเอ๊ะ
ให้มันเย็นเย็นล่ะมันอยากนอนแอร์สิตายมันกลางวันแต่ว่าดีที่ฝนมันตก ก็เลยรอดไป บ่ได้เปิด
เดี๋ยวแม่พักที่นอนให้ นั่นแหละลูกนั่นแหละ นี่แหละเอ้ยที่ซบหนูโอ้ย
เขาก็เป็นส่วนหนึ่งในการหาเงินของผมอยู่เดะพี่น้อง <coughs> เพียงแต่ว่าเงินตัวนั้นมันถอนออกมา เขายังบ่โอนเข้าบัญชี เขาก็เป็นส่วนหนึ่งในการเฮ็ดคลิปให้ผมอยู่
พอละอิ่มแล้ว มะม่วงกินหมดแล้ว
หมดทุกอย่าง เล็มอย่างเดียว
นี่ยังจะอยู่บ้านสองมื้อมื้อสองมื้อกินหมดทุกอย่างเลยบ่ในตู้
ใช่ หมดทุกอย่าง ที่มีเคลียร์ของเก่าออก
ปกติของในตู้เย็นข่อย จะบ่หมดเด้อันนี้ข่อยบ่อยู่นำเจ้าก็ยังกินหมดอยู่บ่
ข้อยบ่ยามเคลียร์ออก
เคลียร์ลงท้อง
ข้อยอยากรู้ว่ามันมีหยังซะแหน่ในตู้เย็น ที่มันสามารถ เฮ็ดกินได้
แม่นบ่
เอาไว้15บ่ เบิ่งมันนอนเด้อ เป็นตาซัง อ้าว
พอเปิดเพชรแห้ง
เทิงเผ็ดเทิงแซ่บ
แกเอิ้นแห้งแล้วลูกเจ้าเจือ มันมาเจ้าเป็นหยัง
เมียข้อยเล็ม บ่ยอมไปเติมใหม่
อืมพอละ
พอแล้วแต่เล็มกิน แซ่บหลาย
โอ๊ย เผ็ดเฮ้ย
เอาขนมมากินไปขนม ทอดเจ้าอะ
18แล้วได้
เหลือไง
เผ็ดมาก ใช่ไหม
อร่อย เฮ้ย อ่า ได้ แซ่บ แต่เผ็ด เอาขนมเจ้ามากินนะ ข้าวเจ้าอะ โอ้ โอ้ เผ็ดอีหลีพี่น้อง เผ็ดแฮง
น่ะ เธอบอกว่าบ่เผ็ด บัดนี้ข้อยได้ยินเจ้าจ่ม
เดี๋ยวปิดคลิปก่อน เดี๋ยวเฮ็ดคลิปขนม ขอบคุณหลายๆ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ